ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำน้องบุ๊กนะครับคือเป็นการตีระหว่างการแข่งขันหรือว่าตีเกมนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆแต่ว่าทำได้ยากมากนะครับมันต้องอาศัยความชำนาญและก็ความแม่นยำนะครับจะเป็นลูกไหนเรามาติดตามชมกันครับ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันดูนะครับมา ก็คือลูก ตัดมาก็คือเหมือนตัดมาเข้าหาลูกให้เร็วนะครับเขาตัดมาเข้าหาลูกให้เร็วแล้วเราก็เลี้ยวนะครับจากคันที่เขาอยู่มุมนู้นเขาจะมาวิ่งมุมนี้ซึ่งมันก็ไกลใช่ไหมมันเป็นมุมทะแยงแต่ถ้าลูกเรา control ลูกเราได้เร็วเนี่ยมันก็จะทำแต้มได้เลยนะครับมาลองดู นะเริ่มจากการเสิร์ฟก่อนนะครับเสิร์ฟ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราก็พยายาม ที่สำคัญพอเราตีไปแล้วเราต้องเข้ากลางนะครับแล้วเข้าหาลูกให้เร็วเพื่ออะไรเพื่อจะจับเขาวิ่งจากมุมนู้นมามุมนี้นะครับบางทีเราอาจจะเสียเองโดยการติดเน็ตหรือตีออกบ้างนะครับมันก็ต้องอยู่ที่การฝึกฝน นะครับ สำหรับวันนี้ผมกับน้องบุ๊กก็ได้ฝึกฝนกันไปพอสมควรแล้วนะครับก็มีหลายลูกหลายเทคนิคที่เราได้ฝาก ให้น้องบุ๊กได้ไปฝึกซ้อมฝึกฝนกันต่อยังไงก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยแล้วกันครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะน้องบุ๊กก็ซ้อมกับพี่แมนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาถามกันนิดนึงพี่แมนวันนี้น้องเขาซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเพราะจริงๆน้องเขาเนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับใช่แล้วก็
อืม อยู่แล้วหนูซ้อมตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะบอกมา
5 ขวบครับ
5 ขวบตอนนี้เท่าไหร่
12 ปีครับ
12 ปี ก็มีพื้นฐานดีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างที่มาซ้อมกับพี่แมนได้มาเจอตัวจริง
รู้สึกตื่นเต้นครับ
บอกความ
ที่มา ซ้อมกับพี่แมนครับ แล้วก็สนุกที่ได้ ท่าลูกหลอกจากพี่แมนครับ
พี่แมนแล้ววิวถามนิดนึงนะคะว่าน้องเนี่ยต้องมีอะไรปรับปรุงบ้างในการซ้อมต้องเสริมอะไรบ้าง
ก็โดยรวมแล้วนะครับก็อาจจะต้องฝึกในเรื่องของลูกฝีมือให้มากขึ้นกว่านี้ฝึกให้มันบ่อยๆให้เกิดความเคยชิน
ค่ะ อืม อืม
นะครับก็คือก็อย่างที่สอนไปวันนี้ก็คืออยากให้น้องเนี่ยเอากลับไปฝึก ด้วยนะครับก็มันก็เหมือนเป็นการบ้านให้เราฝึกอยู่หมั่นฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำใช่แล้วมันก็จะเกิดความเคยชิน
อืม ประจำ พี่แมนมีซ้อมทุกวันไหมคะพี่ถามนิดนึง
และแม่นยำ ก็จริงๆซ้อมอาทิต
มีวันหยุดพักไหม
ย์หนึ่งนี่ก็6วันนะครับก็จะแบ่งเป็นช่วงเช้าช่วงบ่าย
แล้วทุกครั้งหนูซ้อมยังไงอะชีวิตประจำวันหนู
ก็ซ้อมเช้าบ่ายครับ แล้วก็หยุดวันหนึ่ง
อ๋อเหมือนกัน
ก็อยากจะแนะนำน้องนิดนึงนะครับเพราะว่าดูจากน้องแล้วเนี่ยเขาก็มีความชอบในกีฬาแบดมินตันพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับสิ่งแรกเลยตอนนี้คืออยากให้ ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองก่อน
อืม
นะครับแล้วก็
พี่แมนบิวถามนิดนึงพี่แมนเริ่มเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะแบด
9 ขวบครับ
9 ขวบ
เริ่มเล่นแบบจริงจังเลยนะครับ9 ขวบ
จริงจัง9 ขวบอันดับแรกต้องมีจุดมุ่งหมายอะอันต่อมา
ใช่ ใช่เป็นเป้าหมายและที่สำคัญถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องขยันฝึกซ้อม
ขยันฝึกซ้อม
มีระเบียบวินัย นะครับอย่างถ้าฟังดูเนี่ยถือว่าน้องเขาซ้อมค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่า
อืม อืม
ไหนจะเรียนหนังสือด้วยคือจะต้องตื่นเช้า แล้วก็ไปเรียนหนังสือแล้วกลับมาซ้อมเนี่ยคิดว่าก็อยากให้น้องเนี่ยมีความอดทน นะครับเพราะว่าน้องเนี่ยมันก็เหมือนกับไม่ใช่คนธรรมดาละ
อืม นี่ไม่ใช่คนธรรมดาได้ยิน
จะ จะ มีกิจกรรมมากกว่าคนทั่วไปละนะครับก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่เราก็ต้องมองที่เป้าหมายไว้
อืม ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากให้พี่แมนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนบ้างที่แบบว่าอยากเป็นทีมชาติเหมือนพี่แมนอยากเก่งแบบนี้อยากหล่อแบบนี้
<laughs>
มีครบนะ
ครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆหรือเยาวชนนะครับก็ถ้าสนใจที่จะเล่นกีฬาแบดมินตันหรืออยากจะเป็นเหมือนพี่ๆนะครับอย่างติดทีมชาติก็อยากจะฝากในเรื่องของ
พี่แมนฝากหน่อย ค่ะ
การมีระเบียบวินัยขยันฝึกซ้อมและที่สำคัญก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยครับ
อืม อืมแล้วอย่างพี่แมนเนี่ยค่ะแบ่งเวลายังไงถ้าสมมติว่าอย่างพี่แมนนะบางทีบิวก็เห็นนะคะมีออกงานบ้างต้องซ้อมด้วยพี่แบ่งเวลายังไงอะคะ
คือเราต้องมีเป้าหมายของตัวเองก่อนอย่างของผมเนี่ยคือเมนหลักเลยคือกีฬา
อืม ค่ะ กีฬา
กีฬามาก่อนใช่ครับผมคือแรกๆเราอาจจะเหนื่อยแต่ว่าพอเราผ่านมาได้เราก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็จะหายเหนื่อยไปเลยครับ
ซ้อมไว้ก่อน อื ม อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้หนูบอกอะไรกับพี่แมนหน่อยอยากบอกความรู้สึกอะไรความในใจ ว่า ชอบพี่แมนเลยพูดอะไรก็ได้สุดท้ายแล้วให้หนูฝากพี่แมนเลยอะ
ขอขอบคุณพี่แมนนะครับที่วันนี้ซ้อมให้ผมนะครับ
โอ้โฮ ครับยินดีครับขอบคุณมากครับผม
โอ้ยขอบคุณพี่แมนมากเช่นกันค่ะที่มาออกรายการ9ต่อ9 Sport Idol แล้วเนาะค่ะและน้องๆคนไหนนะคะที่มีความฝันนะคะอยากจะเจอ Idol ของตัวเองอย่างเช่นน้องบุ๊กคนนี้นะคะส่งเรื่องราวนะคะประวัติรูปถ่ายนะคะมาที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะหรือว่าทาง Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะคะในรายการ9ต่อ9 Sport Idol ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แมนบุญศักดิ์พลชนะแล้วก็น้องบุ๊กมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
บ <laughs>
เย้
ก็สำหรับกีฬาแบดมินตันนะครับมันก็มีความท้าทายมีความหลากหลายนะครับแล้วมันมีเสน่ห์ของมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะครับคิดทุกลูก ไม่ใช่คิดทุกแต้มนะครับคิดทุกลูกที่เราตีนะครับว่าเราตีไปแล้วลูกต่อไปจะมายังไงนะครับแล้วเวลาลูกมันมาแล้วเนี่ยเราจะต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงคือ เสน่ห์ของมันคืออยู่ที่ว่ามันต้องคิดตลอดครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆหรือเยาวชนที่มีความฝันที่อยากจะเล่นกีฬาแบดมินตันนะครับหรืออยากจะติดทีมชาติเหมือนอย่างพวกพี่ๆนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าคืออยากให้น้องเนี่ยมีความรักในกีฬาแบดมินตันด้วยตัวเองนะครับและสิ่งต่อมาก็คือต้องสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองคือมีเป้าหมาย เราขยันฝึกซ้อมอดทนมีระเบียบวินัยเพื่อเป้าหมายเราจะต้องไปให้ถึงอยากจะกล่าวขอบคุณแฟนๆกีฬาแบดมินตันทุกคนนะครับที่คอยเชียร์คอยติดตามผลงานผมมาตลอดนะครับระยะเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ยังไงผมก็รับรู้ถึงกำลังใจที่พวก ท่านทั้งหลายได้ส่งมาให้กับผมนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณและผมก็พยายามเป็นตัวแทนของทีมชาติเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและก็ ให้กับประชาชนชาวไทยให้มีความสุขนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับ